สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการ Who is King รายการที่เราเนี่ยนะครับจะนำ creature สองตัว สองสายพันธุ์นะครับที่มีความเก่งกาจหรือว่ามีระดับที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาต่อสู้ห้ำหั่นกันนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็น creature ที่ได้รับการโหวตจากเพื่อนๆสูงที่สุดเนี่ยมาต่อสู้กันนะครับเพื่อนๆซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะนำ creature นะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นจระเข้ที่แสนดุร้ายของโซนาเรียสองสายพันธุ์นะครับมาต่อสู้กันแน่นอนว่าเจ้า creature ทั้งสองตัวสองสายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ได้รับความนิยมสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบ creature สาย พี วี พี เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าทั้งสองสายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยแล้วก็ฝากร้านไว้สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจ creature นะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์แล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยพร้อมจำหน่ายให้เพื่อนๆอีกด้วยหากใครที่สนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูการต่อสู้ของ creature ทั้งสองสายพันธุ์นี้กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้ของ creature นะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นจระเข้ที่แสนดุร้ายของโซนาเรียทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับเพื่อนๆโดยสายพันธุ์แรกเนี่ยเป็น creature ที่เพิ่งได้รับการอัปเดตเข้ามาเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น creature ดาวรุ่งพุ่งแรงเอามากๆเลยนะครับได้รับความนิยมมากๆเลยนะสำหรับเจ้า creature สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้ที่มีชื่อว่า Sarcosiris เนี่ยครับ Sarcosiris เนี่ยเป็น creature นะครับที่มีลักษณะเป็นจระเข้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของในเกม Creature of Sonaria ที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามาเมื่อเช้านี้เลยต้องบอกว่าเป็น creature ที่ได้รับความนิยมเอามากๆเลยนะครับเพื่อนๆในขณะนี้ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นอดีตจระเข้ละกันนะครับเพื่อนๆเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆมันถูกทางผู้พัฒนานะครับทำให้มันเนี่ยกลายเป็นจระเข้ที่แสนดุร้ายของโซนาเรียนะครับก่อนที่มันเนี่ยนะครับจะถูกปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันเนี่ยกลายมาเป็นไดโนเสาร์นะครับยักษ์ใหญ่แห่งโซนาเรียต้องบอกว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยเป็น creature tier ห้านะครับตัวแรกของเกม Creature of Sonaria เลยโดยเจ้า creature ตัวนี้ก็คือเจ้า Kendyll นะครับ creature ในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับก่อนที่ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับกระแสของมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะเอาเจ้าจระเข้สายพันธุ์ใหม่อย่างเจ้า Sarcosiris นี่ครับมาลองต่อสู้กับเจ้า Kendyll โดยตรงกันดูนะครับแล้วก็มาดูกันว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะไปนะครับแต่ว่าเราต้องอธิบายกติกากันก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้กันแบบตรงๆเท่านั้นจะไม่มีการใช้ความสามารถใดๆนะครับที่เป็นความสามารถประเภท Active Ability เสริมเข้ามาเลยนะครับเพื่อจะเป็นการกัดแบบต่อสู้กันตรงๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับแต่ก่อนที่เรานะครับจะไปดูการต่อสู้ของเจ้า creature ทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับเรามาดูค่า stat พื้นฐานของเจ้า creature ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก่อนละกันนะครับเริ่มจาก Sarcosiris ก่อนละกัน Sarcosiris หรือว่าเจ้าจระเข้ยักษ์สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็น creature ที่มีค่า เอช พี หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ เจ็ด พันหกร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ แต้ม ค่า stamina นะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีหรือว่า แปดสิบ นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ แล้วก็ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ส่วนเจ้า Kendyll นะครับจระเข้ดึกดำบรรพ์แห่งโซนาเรียนะครับจะมีค่า เอช พี เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน แต้ม damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบนะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีหรือว่า เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับซึ่งพอเทียบกันดูแล้วเนี่ยนะครับค่า stat พื้นฐานของเจ้า Sarcosiris หรือว่าเจ้าจระเข้ยักษ์สายพันธุ์ใหม่เนี่ยจะได้เปรียบเจ้า Kendyll ทุกๆด้านเลยนะครับแต่ว่า Kendyll เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจะได้เปรียบก็ตรงที่มันเนี่ยนะครับเป็น creature ที่กัดนะครับสร้างความเสียหายได้อย่างรวดเร็วเอามากๆเลยนะครับจะแตกต่างจากเจ้า Sarcosiris ที่ถึงแม้ว่า damage หรือว่าค่า stat พื้นฐานจะได้เปรียบเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับแต่ว่าระยะเวลาในการกัดของเจ้า Sarcosiris เนี่ยมันจะกัดได้ช้ากว่าเจ้า Kendyll นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรานะครับไปดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ